โปรแกรมฟุตบอลประจำวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับ ค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน เจ็ด คู่ครับ ยูโรป้ารวมถึงทางด้านของยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับ ทั้งหมด เจ็ด คู่ เริ่มกันที่ทางด้านของคู่แรกครับ กาลาตาสรายครับ เตะกับทางด้านของสเปอร์เที่ยงคืน สี่สิบห้า นะครับ ยูยงแซงกิลุสเจอโรม่าครับ ทางด้านของแมนยูกับซาโลนิก้าคู่นี้เป็นคู่กิจกรรมครับ ทายสกอร์กันเข้ามาพี่ท่านไหนทายถูกรับ สามร้อย บาทนะครับ กติกาง่ายๆครับ คอมเมนต์กันมาด้านล่าง ติด แฮชแท็ก เหลาร้อยหลา แล้วก็แคปหน้าจอส่งหลักฐานกันได้ที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ทายถูกรับ สามร้อย กันแบบเน้นๆกันไปเลยนะครับ ตีสามอีกหนึ่งคู่เป็นทางด้านของลาซิโอกับปอร์โต้นะครับ แล้วก็ไปกันที่ยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกเชลซีวันนี้เจองานง่ายครับ เอฟ ซี โนอา นะครับ เชลซีขนผู้เล่นตัวจริงลงแน่นอนหลังจากที่เจอกับแมนยูเนี่ยใช้ตัวผู้เล่น rotation นะครับ วันนี้จัดทัพกันมาเต็มรูปแบบครับอาเบลนิโคเซียเจอกับทางด้านของฟิออเรนติน่าครับ แล้วก็คู่สุดท้ายวิกตอเรียกิมาไลส์ครับ เจอกับทางด้านของมาลาดาโบสลาฟนะครับ ทั้งหมด เจ็ด คู่ค่ำคืนนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับ ค่ำคืนนี้ครับเป็นทางด้านของกาลาตาซารายนะครับ เปิดบ้านรับการเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับ คู่นี้เตะกันเที่ยงคืน สี่สิบห้า นาทีครับ ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสถิติ เล่นในบอลยุโรปยังไม่เคยเจอกันครับ บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับ จากทางด้านของลอนดอนเนี่ยไปที่แลมโกโบสเตเดียมครับแค่ ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ เหมือนจะเตะกันในอังกฤษด้วยซ้ำนะครับ ใกล้ๆนิดเดียวเท่านั้นครับ ในตารางคะแนนครับ เป็นทางด้านของสเปอร์นะครับ อยู่อันดับสองครับ สาม นัดมี เก้า คะแนนเต็มชนะรวดนะครับ กาลาตาสรายอยู่อันดับห้าครับ สาม นัด เจ็ด คะแนน ผลงาน หก นัดหลังของทั้งคู่ครับ ทางด้านของกาลาตาสรายครับ หก นัดชนะ สี่ เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครครับ นัดล่าสุดเปิดบ้านชนะเบซิกตัสไป สองหนึ่ง ในยูโรป้า นัดล่าสุดชนะเอลฟ์บอกไป สี่สาม นะครับไปเยือนอัตาลันยาสปอร์ชนะได้ สามศูนย์ เลยทีเดียวนะครับ ในยูโรป้าก่อนหน้านั้นไปเยือนทางด้านของลีการ์ดนะครับ เสมอไป สอง ประตูต่อสอง ทางด้านของสเปอร์กันบ้างครับ หก นัดหลังชนะ สี่ แพ้ไป สอง นะครับ เกมเยือน ล่าสุดแพ้นะครับในพรีเมียร์ลีก ในยูโรป้านัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะอักมาไป หนึ่งศูนย์ ครับ ผลงานในพรีเมียร์ลีก นัดล่าสุดถล่มแอสตันวิลล่าไปถึง สี่ ประตูต่อหนึ่ง ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะแมนซิตี้ไป สองหนึ่ง ในบอลถ้วยนะครับลีกคัพผลงานของสเปอร์สองนัดล่าสุดเกมเยือนแพ้รวดนะครับ กาลาตาสรายสามนัดเล่นในบ้านล่าสุดชนะรวดนะครับ ในสถิติการเข้าทำนะครับ กาลาตาสรายดูดีกว่าเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครั้งตรงกรอบไป สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของสเปอร์ สองร้อยสามสิบหก ครั้งตรงกรอบไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยิงในกรอบเขตโทษกาลาตาสรายสูงถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สเปอร์สูงที่ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับการผ่านบอลความแม่นยำครับ สเปอร์แม่นยำกว่านะครับ กาลาตาสราย แปดสิบสอง ทางด้านของสเปอร์ แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกอร์สูงคู่นี้น่าลุ้นครับ สองลูกครึ่งผ่านเหมือนกันทั้งคู่ กาลาตาสรายเนี่ย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสามลูกครึ่งอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับทางด้านของสเปอร์สองลูกครึ่งอยู่ที่ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่สามลูกครึ่งยังไม่ผ่านนะครับผู้เล่นทางด้านของฝั่งกาลาตาสรายครับช่วงนี้เนี่ยใช้ผู้เล่นค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับทางด้านของสเปอร์วันนี้จัดทัพกันมามีตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับคู่นี้ครับเป็นทางด้านของเจ้าบ้านนะครับอย่างกาลาตาสรายครับเปิดกำแพงมาเกือบครึ่งเมตรนะครับไหลมาจากกำแพงเสมอครับน้ำไหลลงด้วยครับคู่นี้ แฮนดิแคปมองที่ฝั่งกาลาตาสรายครับแต่เหลาร้อยหลาชอบที่สเปอร์นะครับช่วงหลังทำผลงานได้ดีครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับสเปอร์ครับที่ความสูงของกำแพงเผื่อไว้เกือบครึ่งเมตรครับจัดกันไปครับไปต่อกันที่คู่ที่สองครับเป็นทางด้านของยูยงเซงกิลุสนะครับเจอกับทางด้านของโรม่าครับ หมาป่าแห่งกรุงโรมวันนี้ต้องออกไปเยือนครับเวลาเดียวกันครับเที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับในตารางคะแนนโรม่าอันดับยี่สิบครับสามนัดสี่คะแนนทางด้านของยูยงเซงกิลุสครับอยู่อันดับที่ยี่สิบเก้า สามนัดมีแค่หนึ่งคะแนนเท่านั้นนะครับผลงานในหกนัดหลังของเจ้าบ้านนะครับเสมอถึงสามนัดแพ้ไปสองชนะแค่นัดเดียวนะครับในบอลถ้วยเจอยูเปียนชนะ สามศูนย์ นะครับนัดล่าสุดไปเยือนทางด้านของแม็กเชเลนเสมอไป สองสอง ในยูโรป้านัดล่าสุดไปเยือนมิจิแลนนะครับแพ้ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ทางฝั่งของโรม่าครับหกนัดหลังชนะสองเสมอหนึ่งแพ้ไปสามฟอร์มล่าสุดไปเยือนเวโรนาแพ้ไป สามสอง ก่อนหน้านั้นเปิดบ้านชนะโตริโนไป หนึ่งศูนย์ ไปเยือนฟิออร์เนี่ยแพ้ถึง ห้าหนึ่ง นะครับในยูโรป้าเปิดบ้านชนะดินาโมเคียฟ หนึ่งประตูต่อศูนย์เท่านั้นนะครับก็ถือว่าช่วงหลังเนี่ยเกมเยือนไม่ค่อยดีนะครับเยือนหกนัดหลังโรม่าแพ้ไปถึงสามนัดครับเสมอสามนัดยังไม่ชนะใครนะครับยูยงเซงกุลุสในบ้านหกนัดหลังชนะสองเสมอสามแพ้ไปหนึ่งครับ โอกาสเข้าทำการยิงประตูนะครับโอกาสยิงเจ้าบ้านอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสามครั้งครับตรงกรอบไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของโรม่าไม่ค่อยจะตรงกรอบไม่ค่อยจะแม่นเท่าไหร่เลยครับสองร้อยสิบสี่ครั้งตรงกรอบแค่ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับความแม่นยำในการผ่านบอลครับยูยงเซงกุลุส เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับโรม่า แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับทางด้านของสกอร์สูงคู่นี้อาจจะไม่ผ่านนะครับสองลูกครึ่งอยู่แค่สามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันทั้งคู่เท่านั้นเองนะครับ กำแพงคู่นี้ครับเป็นทางด้านของฝั่งโรม่านะครับเปิดกำแพงมาที่เกือบครึ่งเมตรถือว่าไม่ขาดเท่าไหร่นะครับช่วงหลังเกมเยือนก็ไม่ค่อยดีครับอยากไปเซงกิลุสเหมือนกันแต่มาตรฐานทีมชั้น รวมถึงทางด้านของลีกนะครับทางด้านของโรม่าเหนือกว่าเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังไปกับทางด้านของโรม่าครับหวังเก็บแต้มได้วันนี้ไม่น่าแพ้นะครับไปต่อกันที่คู่กิจกรรมของเหลาร้อยหลาครับคู่นี้ทายสกอร์กันเข้ามาได้ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดวันนี้เปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของ พี เอ โอ เค สโลนิก้านะครับเตะกันตีสามตรงครับทายสกอร์กันเข้ามาร่วมกิจกรรมกันเข้ามานะครับ คอมเมนต์กันมาด้านล่างติดแฮชแท็กเหลาร้อยหลาแคปหน้าจอส่งหลักฐานที่ แอส ไซ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับทำตามกติกานี้ทายถูกรับไปเลยนะครับสามร้อยบาทนะครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ พี โอ เค ก็ถือว่าโชคดีนะครับช่วงนี้ได้มาเยือนทางด้านของแมนยูด้วยนะครับ การเดินทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับจากทางด้านของกรีซเนี่ยมาที่ แมนเชสเตอร์อังกฤษเนี่ย สองพัน กว่ากิโลเมตรเลยทีเดียวนะครับในตารางคะแนนครับแมนยูเล่นยูโรป้ามาสามนัดมีสามคะแนนเสมอสามนัดรวดนะครับนัดนี้จะเสมออีกหรือไม่ครับ พี เอ โอ เค มีหนึ่งคะแนนครับอยู่อันดับที่สามสิบนะครับมาดูฟอร์มกันบ้างครับแมนยูหกนัดหลังชนะสองเสมอสามแพ้ไปนัดหนึ่งที่ไปเยือนเวสต์แฮมแพ้ สองหนึ่ง นะครับนัดล่าสุดเสมอเชลซีในบ้านครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งยิงทิ้งยิงขว้างเยอะพอสมควรก่อนหน้านั้นในลีกครับนะครับชนะเลสเตอร์ไปห้าประตูต่อสองทางด้านของ พี เอ โอ เค ครับเกมเยือนสองนัดล่าสุดชนะรวดนะครับในลีกรวมถึงบอลถ้วยล่าสุดเนี่ยไปเยือนลาเมียนะครับชนะได้สองประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้น เปิดบ้านเสมอกับวิกตอเรียพาวเซนครับในยูโรป้าสองประตูต่อสองนะครับแมนยูเล่นทางด้านของยูโรป้านัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนเฟเนบาเช่เสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ ผลงานในบ้านของแมนยูหกนัดหลังชนะสามเสมอสองแพ้ไปแค่นัดเดียวครับเปิดบ้านแพ้ทางด้านของสเปอร์ไปนัดเดียวเท่านั้นนะครับทางด้านของ พี เอ โอ เค เกมเยือนดูดีครับหกนัดหลังชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปแค่นัดเดียวเท่านั้นที่ไปเยือนกาลาตาสรายในยูโรป้านั่นแหละครับ สามหนึ่ง แพ้ไปนะครับ ผลงานการเข้าทำบ้างนะครับแมนยูสองร้อยห้าสิบครั้งตรงกรอบ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ พี เอ โอ เค สองร้อยแปดสิบเก้า ครั้งตรงกรอบถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับความแม่นยำในการผ่านบอลแมนยูดูดีกว่าครับ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พี เอ โอ เค แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับสกอร์สูงคู่นี้น่าลุ้นนะครับ มีดีมีเด็ดเหมือนกันทั้งคู่แล้วก็กองหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะหลวมเหมือนกันทั้งคู่นะครับ สองจุดห้า สำหรับสกอร์สูงคู่นี้ผ่านที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากันเลยนะครับสามลูกครึ่งเนี่ย พี เอ โอ เค สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แมนยู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองอาจจะอยู่ที่ประมาณสองลูกครึ่งเกือบสามลูกนะครับสำหรับสกอร์สูงคู่นี้กำแพงคู่นี้แมนยูเปิดมาเกือบสองเมตรนะครับค่อนข้างที่จะไกลทีเดียว ก็ถือว่าบอลมันคนละลีกกันเลยครับบอลคนละชั้นกันนะครับ พี เอ โอ เค ก็เพิ่งจะมาเล่นยูโรป้าช่วงหลังนี่ก็ฟอร์มดีนะครับในลีกของกรีซนะครับคู่นี้พี่พี่อยากรู้ว่าเหลาไปฝั่งไหนนะครับก็สามารถทักทายกันมาได้ที่ แอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ เดี๋ยวจัดเป็นจานเด็ดให้เลยนะครับมารับจานเด็ดได้ช่วงนี้จานเด็ดเรามากันเต็มนะครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับเป็นทางด้านของลาซิโอนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของปอร์โต้ครับตีสามเหมือนกันนะครับคู่นี้เจอกันมาในยูโรป้าฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม นะครับ นัดล่าสุดที่เตะกันบ้านลาซิโอเสมอกันไป สองสอง ก่อนหน้านั้นบ้านปอร์โต้ปอร์โต้ชนะไป สองหนึ่ง นะครับการเดินทางค่อนข้างที่จะไกลจากโปรตุเกสมาอิตาลี ปอร์โต้มาที่โรมเนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่ากิโลเมตรเลยในตารางคะแนนครับลาซิโอนำเป็นจ่าฝูงนะครับสามนัดเก้าคะแนนเต็มยิง ไปเก้าลูกครับเสียประตูเดียวเท่านั้นปอร์โต้อันดับสิบหกนะครับสามนัดสี่คะแนนผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับทางด้านของลาซิโอหกนัดหลังชนะห้าแพ้ไปหนึ่งครับไปแพ้ยูเว่ในเกมเยือนนัดเดียวเท่านั้นนัดล่าสุดเปิดบ้านชนะกายารีไป สองหนึ่ง ในยูโรป้านัดล่าสุดไปเยือนทเวนเต้ครับชนะได้ สองศูนย์ ทางด้านของปอร์โต้ครับฟอร์มดีเหลือเกินครับหกนัดหลังชนะรวดนะครับเก็บคลีนชีทมาได้ถึงห้านัดติดแล้วนะครับในยูโรป้านัดล่าสุดเปิดบ้านชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป สอง ศูนย์ ฟอร์มกลับมาแล้วนะครับสำหรับทางด้านของปอร์โต้โหดทีเดียวนะครับยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกนะครับในแต่ละนัด เหมือนจะลงตัวมากขึ้นนะครับ ผลงานในบ้านของลาซิโอหกนัดหลังก็ไม่ยิ่งหย่อนนะครับชนะไปห้านัดเสมอไปหนึ่งยังไม่แพ้ใครปอร์โต้เกมเยือน หกนัดหลังชนะไปสี่ครับแพ้ไปสองยูโรป้าแพ้โบโดกริมในเกมเยือนครับ สามสอง นะครับความแม่นยำบ้างนะครับโอกาสเข้าทำของลาซิโอนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ครั้งตรงกรอบไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปอร์โต้สองร้อยสี่สิบหกครั้งครับโอกาสเยอะจริงๆนะครับตรงกรอบถึง สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าสูงกว่านะครับการ ผ่านบอลนะครับความแม่นยำเนี่ยทางด้านของปอร์โต้เฉือนไปเล็กน้อยเท่านั้นครับ ผ่านบอลแม่นยำไป แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สำหรับทางด้านของปอร์โต้ลาซิโอ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับครองบอลปอร์โต้ก็ดูดีกว่าครับสกอร์สูงคู่นี้น่าลุ้นครับสองลูกครึ่งผ่านเหมือนกันทั้งคู่ครับ ลาซิโออยู่ที่ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทางด้านของปอร์โต้อยู่ที่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับกำแพงคู่นี้เป็นทางด้านของฝั่ง เจ้าบ้านลาซิโอนะครับเปิดมาเสมอไหลขึ้นที่เกือบ ครึ่งเมตรนะครับไหลอยู่ระหว่างนี้ครับครึ่งเมตรถึงกำแพงเสมอนะครับคู่นี้ยังมองว่าแฮนดิแคปเนี่ยมองว่าปอร์โต้อาจจะมาเก็บแต้มได้ครับแต่เหลาร้อยหลาเชื่อว่าทางด้านของลาซิโอในบ้านวันนี้มีลุ้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับลาซิโอแต่ก่อนเตะเนี่ยทักกันมาอีกทีเดี๋ยวคู่นี้จัดแฝดให้นะครับแฝดให้แบบสวยๆเลยนะครับสำหรับคู่นี้นะครับไปต่อกันที่คอนเฟอเรนซ์ลีกกันบ้างนะครับคู่แรกครับเชลซีจากเกาะอังกฤษนะครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของโนอานะครับตีสามตรง คู่นี้เนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเพิ่งจะวนมาเจอกันโนอาก็เพิ่งจะได้ ขึ้นมาเล่นในคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับทีมจากอาร์เมเนียนะครับ การเดินทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับ จากราเยวานนะครับอาร์เมเนียมาที่ลอนดอนอังกฤษเนี่ย สามพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด เลยนะครับ ในคอนเฟอเรนซ์ลีกครับตารางคะแนนเชลซีนำเป็นจ่าฝูงครับคะแนนเต็มนะครับ เก็บได้สวยงามนะครับยิงได้แปดเสียสามประตูได้เสียอยู่ที่บวกห้านะครับทางด้านของโนอาอันดับสิบแปดครับเก็บคะแนนได้ครับชนะมาด้วยนะครับสองนัดเนี่ยมีสามคะแนนนะครับก็ถือว่าดูดีทีเดียวนะครับผลงานล่าสุดของทั้งคู่ครับเชลซีหกนัดหลังชนะสองเสมอสองแพ้ไปสองครับโนอาหกนัดหลังชนะไปห้าครับแพ้ไปหนึ่งในยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนัดล่าสุดไปเยือนราปิดเวียนนาโนอาแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับเชลซีเล่นคอนเฟอเรนซ์ลีกล่าสุดไปเยือนพานาธิไนกอสชนะได้ถึงสี่ประตูต่อหนึ่งครับเต็งหนึ่งของถ้วยนี้เลยนะครับเชลซี ผลงานในบ้านเชลซีครับล่าสุดนะครับหกนัดหลังชนะสี่เสมอสองครับนัดล่าสุดชนะนิวคาสเซิลไป สองหนึ่ง โนอาเกมเยือนยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหกนัดเสมอไปหนึ่งแพ้ไปสามชนะแค่สองนัดเท่านั้นเองครับความแม่นยำกันบ้างครับโอกาสเข้าทำเชลซีครับสองร้อย สี่สิบ ครั้งตรงกรอบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโนอาตรงกรอบถึง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ โอกาสเข้าทำ สองร้อยยี่สิบแปด ครั้งนะครับ การผ่านบอลความแม่นยำเชลซีเหนือกว่าครับ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โนอาอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกอร์สูงคู่นี้ สอง ลูกครึ่งน่าสนนะครับ ผ่านกันเหมือนกันทั้งคู่ เชลซี ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ โนอา หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กำแพงคู่นี้เชลซีเปิดแพงครับ ไหลโอ้เรียกว่า สาม เมตรครับ สูงเหลือเกินนะครับ สาม เมตรทีเดียวนะครับ วันนี้เชลซีจะทำผลงานได้ดีหรือไม่ จะไหลหรือไม่นะครับ คู่นี้ยังมองที่เชลซีนะครับ วันนี้เนี่ยขนผู้เล่นตัวจริงลงกันเกือบครบนะครับ แล้วก็นัดที่เล่นกับแมนยูเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเอนโซ เฟอร์นันเดสนะครับ รวมถึงทางด้านของตัวหลักๆเนี่ยมาลงกันในเกือบหมดเวลาแล้วนะครับ เรียกความฟิตวันนี้กลับลงมากันเพียบเลยนะครับ จัดตัวผู้เล่นกันมาเปรมปรีทีเดียว เพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับเชลซีเปรมปรีแน่นอนนะครับ ไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ครับ เป็นทางด้านของอาเปลนิโคเซียครับ เปิดบ้านรับการเยือนของฟิออเรนติน่านะครับ คู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับ เดินทางค่อนข้างที่จะไกลนะครับ จากฟลอเรนซ์ครับมา ที่นิโคเซียนะครับ ไกลทีเดียวนะครับ จากอิตาลีมาไซปรัส ในตารางคะแนนครับฟิออเรนติน่าอันดับสองครับ รองจากเชลซีคะแนนเท่ากันที่ หก คะแนน อีกหนึ่งทีมคะแนนเท่ากันเนี่ยเป็นลิเกียวาซาวานะครับทางด้านของอาเปลนิโคเซียมี หนึ่ง คะแนนนะครับ เพิ่งจะเสมอมาในคอนเฟอเรนซ์ลีกครับ สอง นัดมี หนึ่ง คะแนน ผลงานกันบ้างครับ หก นัดหลังอาเปลนิโคเซียชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ไป สอง นะครับ ฟิออเรนติน่าฟอร์มโหดเหลือเกินนะครับ หก นัดหลังชนะรวดครับ นัดล่าสุดบุกไปเยือนโตริโนเฉือนชนะได้ หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้น ไปเยือนเจนัวชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับ ชนะโรม่าในบ้านถึง ห้าหนึ่ง ในคอนเฟอเรนซ์ลีกไปเยือนเซนกันเล่นนะครับ ชนะได้ สี่ ประตูต่อสอง ยิงทุกนัดครับ ฟอร์มดีทุกนัดนะครับ สำหรับทางด้านของฟิออเรนติน่าเน้นเหนียวแล้วก็สวนกลับ ก็เหนียวไม่เหนียวก็มี เด เค อาร์ อะไรครับ ยิงยากจุดโทษสองลูกยังเซฟได้นะครับ มาดูความแม่นยำกันบ้างครับ การเข้าทำครับอาเบลนิโคเซีย สองร้อยสามสิบสาม ครั้งในการโอกาสยิงนะครับ ยิงตรงกรอบไป สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทางด้านของฟิออเรนติน่า สองร้อยสามสิบเก้า ครั้งนะครับ ยิงตรงกรอบไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ความแม่นยำในการผ่านบอลอาเบลนิโคเซียอยู่ที่ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟิออ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ สกอร์สูงคู่นี้ สอง ลูกครึ่งไม่น่าจะผ่านนะครับ เหนียวเหมือนกันทั้งคู่ แล้วก็ไม่ค่อยจะยิงเหมือนกันทั้งคู่นะครับ สอง ลูกครึ่งสำหรับทางด้านของอาเบลนิโคเซียอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ฟิออ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าฉิวเฉียดครับ สอง เมตร สอง เมตรกว่าเนี่ย ก็ถือว่าสูงแล้วนะครับสำหรับคู่นี้นะครับ กำแพงคู่นี้ครับเป็นทางด้านของฟิออเรนติน่าครับ เปิดมาเกือบครึ่งเมตรไหลมาที่เกือบหนึ่งเมตรเลยนะครับ ไกลทีเดียวนะครับ แต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้ฟิออครับ น่าสนทีเดียว น่ากดมากนะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับฟิออเรนติน่าครับ ที่กำแพงสูงเกือบหนึ่งเมตรครับ จัดไปครับ ไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายครับ เป็นทางด้านของวิกตอเรียกิมาไลส์นะครับ เปิดบ้านรับการเยือนของมาลาดาโบสลาฟนะครับ ทีมจากเช็กนะครับ โปรตุเกสเจอเช็ควันนี้ครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนครับการเดินทางค่อนข้างที่จะไกลครับร่วมร่วม สองพัน กิโลเลยทีเดียวในตารางคะแนนวิกตอเรียกิมาไลสองนัดหกคะแนนนะครับ เก็บสามแต้มสองนัดแล้วนะครับก็ถือว่าฟอร์มดีทีเดียวในถ้วยยุโรป โมนาดาบอสลาฟนะครับสองนัดยังไม่มีคะแนนแพ้รวดสองนัดนะครับแล้วก็ยังยิงไม่ได้ครับเสียไปสามประตูผลงานหกนัดหลังครับเจ้าบ้านวิกตอเรียกิมาไลส์ครับเปิดบ้านชนะทางด้านของโมราเลนเซ่ไป หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนบลาก้าบอลถ้วยแพ้ไป สองหนึ่ง นะครับ ฟอร์มในบ้านหกนัดหลังวิกตอเรียกิมาไลส์ชนะไปสี่เสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งที่แพ้เนี่ยแพ้ปอโต้นะครับทางด้านของโมราดาโบสลาฟครับชนะมาสองนัดติดแล้วนะครับชนะดูดาปาร์คมา หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนทางด้านของสปาร์ตาปาร์คนะครับ ชนะได้ในบอลถ้วยครับ สามหนึ่ง นะครับหกนัดหลังชนะสองเสมอสามแพ้ไปหนึ่งนัดเกมเยือนสองนัดล่าสุด สองนัดล่าสุดของโมราดาโบสลาฟชนะรวดนะครับความแม่นยำกันบ้างครับการผ่านบอลนะครับรวมถึงการยิงโอกาสเข้าทำของวิกตอเรียกิมาไลส์ครับสองร้อยหกสิบสองครั้งตรงกรอบ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่ากับโมราดาโบสลาฟเลยแต่โมราดาโบสลาฟเนี่ยโอกาสเข้าทำไปสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครั้งนะครับความแม่นยำในการผ่านบอลวิกตอเรียกิมาไลส์แม่นกว่านะครับ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน หกพัน กว่าครั้งพอๆกันนะครับแต่โมราดาโบสลาฟแม่นยำอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับสกอร์สูงสองลูกครึ่งคู่นี้ทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับฝั่งทีมเยือน ห้าสิบ ห้าสิบ ก็ถือว่าสองเมตรมีลุ้นนะครับสำหรับสกอร์สูงคู่นี้นะครับค่อนข้างที่จะห่างชั้นกันพอสมควรตัวผู้เล่นทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านวันนี้ก็ถือว่าจัดกันมาแบบเต็มๆนะครับกำแพงก็เป็นทางด้านของฝั่งเจ้าบ้านครับเปิดกำแพงมา ไกลพอสมควรแต่ก็น่าลุ้นนะครับน่ารักน่าลุ้นเมตรกว่าขยับไปเกือบสองเมตรแล้วนะครับกำแพงสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็ยังเชื่อว่าวันนี้วิกตอเรียกิมาไลส์น่าจะเผด็จศึกเก็บสามแต้มได้ไม่ยากนะครับลุ้นกันที่เมตรที่สามเลยนะครับกินเต็ม เมตรสองกินครึ่งหรือพี่ท่านไหนชอบที่เมตรครึ่งกำแพงนี้จัดกันแค่สองเมตรกระโดดข้ามผ่านก็สวยงามอยู่นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ไปกับวิกตอเรียกิมาไลส์ทุกกำแพงครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้เจ็ดคู่นะครับรวมถึงคู่กิจกรรมของเหลาร้อยหลาด้วยนะครับ ไปทบทวนกันอีกทีนึงนะครับเจ็ดคู่ที่ให้กันไว้นะครับที่บอกกันไว้วันนี้หน้าช่องนะครับกาลาตาสลายสเปอร์ไปสเปอร์นะครับยูนิยงเซงกิลุสกับโรม่าไปโรม่าแมนยูซาโลนิก้านะครับ พี เอ โอ เค วันนี้อาจจะมีพิษมีสงครับพี่ท่านไหนอยากรู้ทักกันมาที่ เอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ว่าเหล่าร้อยหลาจะไปฝั่งไหนนะครับลาซิโอปอโต้ยังเชื่อใจลาซิโอนะครับถึงแม้ว่าปอโต้ฟอร์มแรงเหลือเกินในช่วงนี้นะครับเชลซีโนอาเชลซีสามเมตร ถือว่าแพงแต่ก็แรงได้ครับไปกับเชลซีครับอาเปโอนิโคเซียกับฟิออไปกับฟิออนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายครับวิกตอเรียกิมาไลส์กับโมลาดาโบสลัฟเจอกับทางด้านของเจ้าบ้านแบบนี้จัดกันที่วิกตอเรียกิมาไลส์นะครับทีเด็ดทีขาดแม่นกว่าครับ ครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้ เจ็ด คู่ พี่ท่านไหนอยากได้ทั้งจานเด็ดจานชุดนะครับ จัดกันกับเหลาเนี่ยทักกันมาที่ เอส ไอ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ นะครับสำหรับวันนี้ดูบอลกันให้สนุกครับ พรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์สวัสดีครับ